สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพอกับผมนิกรและสองน้องนะจ๊ะคือเก่านะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมา ผัดผักบุ้งไฟแดงครับนี่ นี่ผักบุ้งเป็นกระมังเลยมื้อนี้เอาผัดที่เดียวเลยมีพริกมีกระเทียมนี่แหละตำแล้วหมูแล้ว นี่มีเต้าเจี้ยวมีน้ำมันหอย ฝารสไอ้ ปรุงเนาะปรุงรสเนาะนี่ปรุงรส
ฝาเขียว
นี่รสนัวผงดีรสดีรสดี
เทลงเลย
เอาเทใส่กันเลย เทใส่กัน เทใส่ให้มันอี อันนี้ที่เดียวลงที่เดียวเลยไฟอ่อนๆเดี๋ยวลงที่เดียวเลย ใส่วัดนี่นะเต้าเจี้ยว เข้มบ่ ใส่หลายเดี๋ยวเข้ม รสดีผงนัวร่วมไป ซอสปรุงรส น้ำมันหอย
มันผัดส่วนหลายนะจ๊ะเนาะก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ ง่ายๆแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ
อ่ะ อ่ะมาผัดกันเลยครับกระทะร้อนแล้วระวังระวังด้วย หลายเกิดเยอะ ไฟแดงไฟแดง
ผัดหลายเนี่ยเนาะจ้ะกำบักใหญ่นึงมันกำลังถูกเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่อยู่นี่เออนั่นกำลัง บ้านนี้มักผัดแต่มันมีน้ำเลยเนาะเพราะว่ากินกับข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ผัดแบบบ้านๆเนาะอาจจะ จ้ะจะได้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้ะผัดผักบุ้งขึ้นได้แล้วพี่ ปิดไฟ ไว้จ้ะไปตักใส่จาน เห็นเนาะจ้ะหน้าผักบุ้งไฟแดงเนาะจ้ะเนาะ ผักกำลังถูกจ้ะปลูกกำลังงามคือกันจ้ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ มากินน้ำกันครับพ่อพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ